มันเสียบเบียร์เบียร์ไอ้คนนั้นเสียบมัน
นี่มันเปลืองแบตผมเคยนะเมื่อวานโอ้แบตหมดเลยเบอร์ชาร์จรูน
อ้าวเป็นไง เป็นไงล่ะทีเนี้ย
เงียบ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 
สบายไหมล่ะ <laughs> ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนาครับ
เงียบเงียบเงียบ จนโมตอนไปตินโทรไปตอนตอนไปตินโทรไปมาถึงไอ้กระแสสิผมนี้คือมันมืดนี้ไปตินโทรมาเนี่ยรีบมาใส่ฝนตกไม่นอนเลยอ่ะ
เดินครับ วันนี้ วันนี้เลิกงาน สิบหกครึ่งนะครับ
เออเข้ามาถึงนี้แหละยังไม่ตก
ฝนตกครับผม
เจนเจนวละโมคือคือโมจอย
นี่
อะไรคือสิบหกครึ่ง
สิบหกสามสิบ
อ๋อ สิบหกนาฬิกาสามสิบ
ดูครับ เละตุ้มเป๊ะหมดเลย
ไหนคิวต่อไปพี่พี่ขับขี่พี่ ได้มาไหนนะ
อ่ะ ต้อมมาแล้ว ต้อมหมอความ ปกติกินข้าวเที่ยงกินข้าวอะไรนี่เงียบกิ๊บเลย เพราะ ต้อมไม่อยู่ <laughs> แต่ต้อมมาแล้ว รู้สึกว่า
เดี๋ยวท่านได้นำ เอฟ ซี เดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยว
ทีมงาน
ไปถล่ม
ทีมงานจะไม่เหงาแล้วต้อมมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถล่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้าช่องแป๊บ
อืม อืม นั่น ออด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 
จะดึงขอจัดติดนะ
นี่ จะเปิด
จะแก้วทำไมล่ะเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้
นั่นเห็นไหม
เบิกข้าว
เห็นไหม เขา
โอ้มือตื้อตื้อซ้ำเกตซ้ำเกตมัด
จน
สวัสดี ไม่ได้กินไปแล้ว
เงียบเหงาเงียบเหงา ใส่ใส่เอ็มร้อยห้าสิบไหมให้มันแรงแรงหน่อย ฮะ
ไม่
<laughs> เออ ให้มันแรงแรงหน่อยใส่เอ็มร้อยห้าสิบ
นี่แรงแค่ไหน พี่เปา อัธโบอีกสักลูกไหม
อืม นี่ เวลาจับกล้องมาเงียบกิ๊บ เคยความอะไร เวลาเขาไม่จับกล้องนี่ความดีนัก อืม
เขารู้นะ
เออ แล้วก็ทำเป็นไปนั่งก้ม ดูโทรศัพท์
ใช่ไอ้คือจะทำถึงเนื้อถึงตัว
อะไรอ่ะ
แกล้งจะแกล้งเหรอ
อะ จับเสือจับสิงจับเสือใส่ถังพลังแรง ก็ตอนเย็นครับ ตอนเย็นก็เป็นเรื่องปกติ
สู้ทางจะตุ้งหน่วยนะเดี๋ยวกีตา ถ้าดินแบบนี้อยู่แถวบ้านกรวดขายดีแน่แสดงทำบ้านอยู่บ้านกรวดเด่น ลูกคลิปกี่เนาะ
อืม
น้องมิมละถ้าคลิปอย่างนั้นก็มันคือดัลเปือนลำน้อง
แฟนเพจทำให้
อ่ะ
มาชั่วโมงไอ้บูนโรยจริงเนาะ
อารมณ์ยูทูบ
อ่ะเดี๋ยวเรามารายงานสภาพครับ ว่า
ไปพยากรณ์อากาศเอ้ย
มันเป็นยังไง ดูสิครับ เรามารายงานสภาพ
นี่ผู้สื่อข่าวกำคอขวด
ดูครับนี่
เฮ้ย
น้ำ
เครื่องเสียงเครื่องเสียงไปเติมเสียง
น้ำครับ น้ำแล้วก็เละตุ้มเป๊ะเลย เดินก็ยาก แหม
นะวะแสดงเนี่ย
นี่ครับ ดูเจ้าวิโก้ดิ
เราหาตัวเกี้ยวเลย
เจ้าวิโก้ส่งน้ำมัน ไม่กลัว ไม่มีลื่น อืม
ยกกินกีแต่โลงจูงเหรอเอ้ยไม่ได้หรอก
มันมาแต่ตรงนี้
แล้วพรุ่งนี้ผมทำอะไรอ่ะ
วันนี้ก็ไปขุดให้ดินมันแห้งให้หมดเลยเนี่ย อะไรขุดให้มันแห้งให้รถวิ่งได้
เข้าหุงในนี่ก่อนเด้อ
พรุ่ง
เนี่ยในกระสอบ
พรุ่งนี้วิ่งเนาะวิ่งดินโกยตรงนี้เลยฮะ
อืม
วิ่งได้อยู่
ที่เทลงนะ
พรุ่งนี้วิ่งได้ไหม
ที่เทอะ
เท่าไหร่ได้ชายสุดา
แมคโครยืนแล้วไง
แต่อีดไม่เบรกแล้วเลย
โอ้แห้งแล้วดิ แห้งแล้วนะ อ่า อ่ะ เอ้า แล้วทำไมเห็นลูกก็ลูกตามกันน่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์มาดู YouTube
อามเอาหัวชาติมายืมเลยเร็ว
มาชาร์จไปไหน
โอ้
หัวเสียบกับที่หยุดบุรีอ่ะ
เออนั่นไง
เอามาเล่นอีเมลไม่เป็น
เละตุ่มเปะเลย
ถ้าได้ซื้อมาไม่เมื่อวานเลยมันมันเจ้านี่ไม่ขาดวะ
ฝนตกครับ
อันเก่าขาดเมื่อวาน
ตก ตกหนักมากเลยฝน
ทำรถไปแล้วอุตส่าห์มา ช้าดีกว่านี้
นู นูไอ้นู
ต้อมทำไมหุงข้าวอ่ะ
ไม่ระเบิด
นี่
ฮะ
เลยได้โอ
เคยบอ
เห็นถือหม้อเนาะ <laughs> ต้อมหุงข้าว น้องนนท์รถจอดไว้ไหนอ่ะ บนฟ้า กลัวเปียกฝน <laughs> กลัวเปียกฝน เอาไปจอดไว้บนฟ้านะ อ้าวทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
สมาคมกลมหน้า
ไม่บอก
ตามีหมูมื่น
มัวแต่มองโทรศัพท์ <laughs> เอ๊ะมันยังไงนี่แล้วเราคุยกันให้มันถูกกันสักวันหนึ่งไม่ได้นี่
ได้
เอ๊ะ
สามวันนะสามวันนะ
สามวัน
เออแต่ใช่เจ้าสักครู่ไม่ราไว้ก็เป็นบา
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันแม่งตาเรนูเรียน เรียนยังเด่นกับไว้โอ้ย
เออ
เจียงเดินเดิน จับกลึงกลึงนูเรียนยังเด่น
นั่นแหละ
ทำไงนี่ แต่พี่เกิดตูเฝ้าพระอินทร์เหรอไอ้ตูเฝ้าอยู่บ้านเหรอไม่ราไว้โอ้ยเลย
อืม เนี่ย วันนี้ฝนตกนะก็เลยอาจารย์ชูไม่ขยันปกติฝนไม่ตกนี่อาจารย์ชูต้องเติมไฮโดรลิกหรืออาจารบีตอนเย็น แต่วันนี้ฝนตกก็เลย ก็เลย จอด
อืม ผมไม่เคยอ่านหรอก ว่าบาปผมผมไม่เคยอ่านเลย
เย่ก็ตามน้ำหน่อยไม่ได้นี่ ตามน้ำหน่อยไม่ได้นี่
น้ำล้นแล้วไม่เห็นบอก
เหมือนเหมือนหอยตามคราดไม่ได้นี่ เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี ก็บอกว่าทำไมชอบถ่ายอาจารย์ชู เพราะอาจารย์ชูรูปหล่อในทีมงาน
ไปซื้อมา
คืออะไร
ตังตัวเองอะไปซื้อมา
เตติน
สิตินกระบะแบกองโรมา
เตติน อาจารย์ชูบอกว่าถ้าผมนอนนี้สามคืนให้เบิกตังค์สามพัน ฟังไหมนี่ ฮะ ฟังไหมนี่
เนี่ยปัจจุบันเสเนี่ย
เท่าแก อาจารย์ชูบอกว่าถ้าผมนอนนี้สามวันให้ผมเบิกตังค์สามพัน
เบิกก็เบิกเราไปยากเลย
เออโอเคได้ยินยัง ได้ยินยัง ได้ยินแล้วใช่ไหม
เบิกค่าแรงตาชายนะ
ไอ้นั่นแหละเบิกค่าแรงผมนี่แหละผมจะไปเบิกค่าแรงใครอ่ะ
ตอนนี้เลย
ให้นะเบิกค่าแรงตาชายนะ
จะทำเย็นๆเลย
ก็นั่นแหละ
โอ้งั้นผมเลยผมกินด้วยงั้น เบิกมาผมกินด้วย
ไม่ เมื่อคืนเมื่อคืนเขามอมเหล้า แล้วเราน่ะเผลอไปพูดอะไรก็ไม่รู้
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ผมมอมเหล้าเออแต่ ยังไง
เมื่อคืนเผลอไปพูดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยต้องไอ้ซื้อมีโกนซื้ออะไรมาโกนหนวดโกนอะไรทำตัวหล่อๆใช่ไหม เราต้องทำตัวหล่อๆจะไปแถวไหนดีอะ
เซเว่น
เซเว่นใช่ไหม
นี่เซเว่นตรงเนี้ย
เออ มีด้วยอ่ะ
มีไปเมื่อเช้าเอง
นี่หัวเรา โอ้เสียดายเลย กินแล้วก็ไปอ้วกออก <laughs>
หนึ่งพัน
อืม โอ้
นะ
ฝนตกครับ เอฟ ซี ก็เลย วันนี้แบบ มันแบบแฉะๆแล้วก็เดินยากหน่อยหรือว่าอะไรนะครับ
เนอะ เนอะ
ก็นี่ครับ ครับหลับที่นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ
โอ้